สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนทุกท่านเลยนะครับสำหรับ วันนี้นะครับเจชนาธิปแล้วก็มาดามแป้งตั้งเป้าไว้ว่าทีมชาติไทยนะครับต้องคว้าชัยเหนือไต้หวันให้ได้นะครับในเกมฟีฟ่าเดย์สำหรับเย็นวันนี้นะครับเจชนาธิปกัปตันทีมชาติไทยประสานเสียงกับมาดามแป้งผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับตั้งเป้าทำผลงานในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ด้วยการเล่นเป็นเกมเยือนออกไปพบกับไต้หวันคิกออฟวันที่ สิบหก มิถุนายนคือวันนี้นะครับและก็พบกับฮ่องกงอีกนัดนะครับวันที่ สิบเก้า มิถุนายนครับโดยทั้งสองนัดต้องการเก็บชัยชนะให้ได้นะครับชนาธิปสงกระสินกัปตันฟุตบอลทีมชาติไทยเปิดเผยว่าการแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์สองนัดนะครับที่สนามแห่งชาติเกาสงไต้หวันตั้งเป้าหมายไว้คืออยากเห็นทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีทั้งสองนัดนะครับเก็บชัยชนะทั้งสองนัดเพื่อการทำคะแนนอันดับของฟีฟ่าแรงกิ้งของประเทศไทยนะครับให้ดีขึ้นส่วนมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยกล่าวว่าการไปเยือนไต้หวันถือเป็นเกมที่หนักไทยเคยแพ้มาแล้ว หนึ่งศูนย์ ในฟุตบอลกระชับมิตรดังนั้นเกมออกไปเยือนไต้หวันนอกบ้านนัดแรกการออกไปเยือนไต้หวันนัดนี้และก็นัดต่อไปฮ่องกงนะครับอยากเห็นทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีนะครับเพื่อเป็นของขวัญให้กับชาวไทยทุกคนก็ขอร่วมแรงร่วมใจเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยให้ได้เก็บชัยชนะกลับบ้านเรานะครับ